อยากกินชานมไข่มุกจังเลยยู
อ้าว อยากกินชานมไข่มุกเหรอ
ใช่
เฮ้ย เหมือนตาเห็นนี่พี่ซื้อมาให้พอดีเลย นี่ชานมไข่มุก
ฮะ โอ้ย
อ้าว
หนูเลิกกินชานมไข่มุกแล้ว
ไม่อ่ะ
เพราะว่านี่ มีตัวช่วยตัวใหม่
ฮะ
ที อาร์ Go Plus โปรตีนพืช ชานมไข่มุก
แล้วมันจะแทนกันได้เหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ รับรองว่าพี่ตาลแยกไม่ออกแน่นอน
จริงอะ
นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดกล่องซะเลย นี่ มาในรูปแบบซองด้วย พกพาง่ายสะดวก งงแล้วค่ะ งงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะชงให้ดูนะคะ นี่เลย ใส่น้ำลงไป โอ้น้ำเย็น แล้วก็ฉีกซอง ว้าบ บอกเลย เดี๋ยวแยกไม่ออกแน่นอน
จริงอะ
ใช่
แยกไม่ออกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในซองนี้นะคะ เป็นโปรตีนจากพืชล้วนๆค่ะ แล้วที่สำคัญนะ ให้โปรตีนสูงถึงสิบกรัม
สิบกรัมเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็มีน้ำตาลเนี่ยแค่สองกรัมเองบอกเลยว่าไม่อ้วน
โอ้
เป็นชานมไข่มุกที่กินแล้วก็สวยหุ่นดี ที่สำคัญไม่อ้วนเลยจ้า นี่
สุดยอดไม่มีของดีแบบนี้ในโลกนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไหนดูสิ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่ตั้นหลับตา
อ่าพี่หันหลัง
แทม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 แท
เสร็จยัง
ม นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะฟรึบนี่ให้กล้องนี้ดูด้วยฟรึบ แล้วนี่ ชานมที่พี่ตั้นซื้อมา
เสร็จยัง
ยางยางใจเย็นๆ ของดีต้องรอหน่อย เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ นี่นะ ดูนะ ดูนะ นี่ดูกล้องนี้สักก่อน และนี่ อ่ะ เชิญชิม ตาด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 าปุ่มปุ่ม
เฮ้ย
ชิมเลย
Amazing สีเหมือนกันเลย
ใช่
จะรู้ได้ไงเนี่ยของจริงอ่ะ
อร่อยไหม
ก็ชานมไข่มุก
อ่ะ
อืม
<laughs> อันไหนชานมไข่มุก อันไหน ที อาร์ Go Plus
อันนี้ชานมไข่มุก
ผิด อันนี้คือ
เฮ้ย
ที อาร์ Go Plus นั่นเอ
บ้า
ง หอมไหมคะ
เฮ้ย
หอม อร่อย ย่อยง่าย ดี มีประโยชน์ครับท่าน นี่
Amazing
<laughs> อย่าลืมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย เย้
เฮ้ย อะไรอ่ะ งง
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกชานมแล้วค่ะแอะแอะแอะเลิกแล้วค่ะ
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
หนูเลิกชานมแล้วค่ะ อ่ะอ่ะอ๋อยังหรอกค่ะ พอมีทีอาโกค่ะ